ดิฉันนางอุสาบุญหลังค่ะ เป็นคุณครูสอนวิชาภาษาไทย สอนระดับชั้นป .5 และป .6 นะคะ หน้าที่ที่รับผิดชอบก็คือเป็นครูประจำชั้น และก็เป็นตัวแทนสาระค่ะ หนังสือเล่มโปรดที่ดิฉันได้นำเสนอวันนี้ก็คือหนังสืออสทนะคะ คือตัวเองเป็นคนชอบ เกี่ยวกับ เกี่ยวกับการเที่ยวอะไรที่มันแบบ มันเที่ยวตามที่ต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ้าบางทีเราไม่ได้ไปเที่ยวเราได้ดูหนังสือในภาพก็ยังดีกว่าใช่ไหมคะ ก็ชอบเล่มนี้มาตั้งนานแล้วนะคะ มันจะมีการแนะนำสารคดีและหัวข้อต่างๆ เยอะแยะค่ะ ให้ ความรู้เยอะแยะมากมาย แล้วสาเหตุที่เลือกเล่มนี้ก็เพราะว่านะคะ พออ่านไปแล้วก็ไปเจอเรื่องหนึ่งซึ่งสอดคล้องกับในการเรียนภาษาไทยนะอย่างเช่นขอยกตัวอย่างเช่น สอนเรื่อง ผาแต้มสู่อียิปต์นะคะของนักเรียน ดิฉันก็ได้เรื่องนี้ก็ดีนะเข้ากับสู่เรื่องที่เราสอนกับเด็กนะคะ อันนี้ในหัวข้อด้านในเนี่ยที่ประทับใจก็คือเรื่องเมืองงาวนะคะ เรื่องเมืองงาว เมืองง้าวเงิน อันนี้ขอเท้าความว่าเมืองงาวเนี่ยเป็นอยู่ในจังหวัดซึ่งมีรอยต่อหลายจังหวัดของทางภาคเหนือนะมีเช่นจังหวัดแพร่ น่าน เชียงใหม่ พะเยานะคะ เป็นรอยต่อเป็นจุดผ่าน ซึ่งเวลาใครไปเที่ยวเนี่ยต้องผ่านตรงเมืองนี้ แล้วเมืองนี้เป็นเมืองที่มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ ตอนหลังมาจึงได้เปลี่ยนเป็นเมืองง้าวเงินนะคะ แล้วสาเหตุที่ นำหัวข้อเรื่องนี้เพราะว่ามันตรงกับภาษาไทยตรงเรื่องที่ว่าหาดผาแต้ม ในเรื่องนี้จะมีถ้ำผาไทยอะค่ะนะคะ ถ้าเข้าไปในถ้ำเนี่ยก็จะมีเป็นภาพเขียนบนฝาผนัง นะคะ ซึ่งตรงกับเรื่องผาแต้ม ดิฉัน ได้คุยคือได้สอนเด็กไปแล้วเราก็บอกว่า ที่หาดผาแต้มเนี่ยมันมีภาพเขียนฝาผนังที่สวยงามนะ นักเรียนเคยไปไหมถ้านักเรียนเคยไป นอกจากที่หาดผาแต้มนักเรียนมีแหล่งที่อื่นไหมที่เป็นลักษณะแบบนี้ เราก็เชิญชวนเขาอะค่ะ พอคุยกับเขาเขาก็จะคุยว่าคนไหนไปเห็นที่ไหนตรงไหนมาแล้วดิฉันก็ถ้า ครูขอแนะนำเรื่องที่ถ้ำผาไทยนะ ข้างในเนี่ยจะเป็นถ้ำที่สวยมาก แล้วก็มีภาพฝาผนังที่เขียนเหมือนในเรื่อง ผาแต้มที่นักเรียนกำลังเรียนอยู่ตอนนี้ ถ้านักเรียนสนใจก็จะเชิญชวนเขาให้ไปอ่านหนังสือที่ห้องสมุดต่อ นะคะ แล้วก็บอกว่าถ้าอยากได้ข้อมูลมากกว่านี้ก็ต้องเสิร์ชในเน็ตนะ อันนี้เป็นเด็กโตเขาก็สนใจนะคะ ขอขอบคุณค่ะ